ยังไม่ได้กินเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวทำแบบแก้วนี้ก็ได้ อร่อยกว่าแก้วนี้ด้วย มาดูกันเลย ใบชาใช้ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะครึ่ง แล้วก็ตามด้วยน้ำร้อนอีก 200 ml แช่ประมาณ 5-6 นาทีก็จะได้สีสวยแบบนี้เลย
โห สีสวยจังเลยพี่
ไม่สวยได้ไงอะนี่ไง ตัวนี้ใช้ชาแดงตัวนี้สีมันเลยสวยแบบนี้ไง แต่ตอนนี้เราต้องแช่ทิ้งไว้ก่อนแล้วเราไปเตรียมมะนาวกัน โดยการตกแต่งเนี่ยเราจะใช้เลมอนฝานบางๆแบบนี้ ผมใช้ประมาณอยู่ที่ 3 แผ่นนะครับ ฝานออกมาแล้วอย่าลืมแคะเม็ดออกด้วยนะครับ หลังจากนั้นเราจะนำไปเทใส่ shaker นะครับ ปรุงด้วยผงมะนาวนะครับ 1 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำเชื่อมอีก 30 ml และตามด้วยเลมอนฝานที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้ ลงไปได้เลย ปิดท้ายด้วยน้ำแข็งนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วไป shake กันเลย โอ้โห ดูสีที่ได้สิ มันน่าดื่มมากๆเลยนะครับเนี่ย พอ shake ได้ที่แล้วก็เทใส่แก้วกันเลยครับ แก้วที่ใช้เนี่ยผมใช้เป็นแก้ว 16 ออนซ์นะครับ เติมน้ำแข็งอีกสักเล็กน้อยนะครับ on top ด้วยมุกบุกปิดท้ายนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ นี่แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ น่ากินกว่าแก้วเมื่อกี้อีก แต่ไม่ให้หรอก อันนี้จะกินคนเดียว ไม่เอา ไม่เอาไปกินอันนู้นเลยไม่